สมรักษ์คำสิงห์ตั้งทนายสู้ถูกกล่าวหาข่มขืนเด็กวัย 17 ช็อกเซ็นใบหย่าภรรยาแล้ว กลายเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้สำหรับกรณีนางสาวเอนามสมมุติอายุ 17 ปี จังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น กล่าวหาว่าอดีตนักมวยชื่อดังดวลรามและทำอนาจารที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ต่อมาทางด้านสมรักษ์ได้เปิดใจถึงกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นว่า เรื่องข่าวตนได้ทราบแล้วและได้แต่งตั้งให้ทนายเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิก ไม่มีทางทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน ซึ่งล่าสุดทางด้านแอดมินชุมชนข่าวขอนแก่นได้เผยข้อมูลว่า แอดมินได้คุยกับพี่บาสสมรักษ์คำสิงห์ยืนยันไม่มีการข่มขืนไม่มีเพศสัมพันธ์ มีการเปลือยผ้า กอด จูบจริง แต่ขอปฏิเสธร่วมหลับนอนด้วยหลังรู้อายุเพียง 17 ปี ก่อนจะถูกถ่ายภาพเข้าแจ้งความ ส่วนตัวไม่อยากพูดเยอะ ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย เป็นเครื่องพิสูจน์ ขอใช้เกียรตินักชกเหรียญทองผู้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศ ยืนยันไม่มีการข่มขืน อาจจะเป็นการแบล็กเมล์พร้อมกันนี้ พี่บาสยังเผยอีกว่าเซ็นใบหย่ากับภรรยาได้ 2 เดือนกว่าแล้ว #ชุมชนข่าวขอนแก่น